พามาชมธรรมชาตินะคะ ที่นี่เกเรฮิ เกเรฮิแปลว่ากลับบ้านเรา กลับบ้านเฮาค่ะทุกคน นี่คือ บรรยากาศหมู่บ้านนี้ ชื่อหมู่บ้านหยังบุจำบ่ได้ โคโคโลโลอีหยังประมาณนั้นแหละค่ะ ชื่อหมู่บ้านหยังบุเนี่ย เป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีบ่ฮู้ว่ากี่หลังคาเรือนนะ นี่ จุ่มอยู่เนี่ย หรือว่าจะมีขึ้นเขาไปพุ่นอีกบ่แน่ใจเนาะ นี่คือหมู่บ้าน แต่ที่พักของเราวันนี้คือเกเรฮิ นะคะ พาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นี่ตรง นั้นจะเป็นควันไฟนั้นคือจะ เป็นครัวค่ะ เป็นครัวของหม่องนี้เกเรฮินี่ แล้วพาเบิ่งหม่องที่เฮาพักนั่นหม่องที่เฮาพักสองหลังนั้น หลังใหญ่ นอนได้อยู่10คน หลังรองลงมานี่ก็นอนได้หลายคนอยู่ แล้วก็จะมีหลังรอง อีกสองหลังอยู่ติดลำน้ำทางนี้เห็นบ่หลังคาน้อยๆนะ อันนี้คือติดน้ำจะมีอีกสองหลัง ฝั่งนั้นจะเป็นแม่น้ำไหลผ่าน ไหลลงมาจากภูเขาน้ำใสใสเด้อ นะคะ บรรยากาศดีดี เกเรฮิกลับบ้านเฮา